สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เราจะมายืนยันแพ็คหรือว่าคาดการแพ็คในที่จะมาในวันจันทร์ที่ เก้า เดือนที่ เก้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับ แล้วก็เป็นการกึ่งยืนยันนะครับก่อนที่เกมจะอัปเดตนะครับ โดยจะมีนักเตะนะครับ หลายคนอาจจะเห็นภาพพื้นหลังนะครับ ว่าจะเป็นใครกันบ้างนั่นก็คือเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก สามทหารเสือนั่นเองครับนั่นก็คือนะครับนักเตะเหล่านี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยครับสามคนนี้นั่นก็คือฟานมาเทนแฟงไลกาดแล้วก็ลุดกุลิตนะครับใครที่ชอบแบบสไตล์ full ทีมชาตินะครับ full แบบสามประสานแบบในตำนานนะครับนั่นก็คือสามทหารเสือนะครับฟานบาเทนนะครับ แฟงไลกาดแล้วก็ลุดกุลิตนะไม่ควรพลาดนะแต่ละตัวจะตันที่เท่าไหร่ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะผมว่ามาอย่างแน่นอนนะครับวันจันทร์นี้นะใครที่ยังไม่มีทองไม่มีอะไรก็เตรียมทองกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าสามคนนี้ผมว่ามีโอกาสมาสูงมากนะครับถ้าไม่มีการ ผิดคาดหรือว่าพี่โคไม่สับขาหลอกผมว่าสามคนนี้มาอย่างแน่นอนแต่ถ้าพี่โคสับขาหลอกอาจจะเป็นแพ็คแพ็คบน Epic ก่อนที่จะอัปเดตนะครับหรือว่าอาจจะเป็น Epic ที่ตัวใหม่นะครับส่วนใครที่รอลูมินิเก้อยู่นะผมว่าน่าจะเป็นหลังอัปเดตใหญ่นะครับลูมินิเก้น่าจะมานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ รอลูมินิเก้อยู่ก็เตรียมทองกันไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผม ก็ส่วนตัวผมว่าวันจันทร์นี้สามคนนี้มาอย่างแน่นอนครับเตรียมทองกันไว้ให้ดีนะครับเก็บทองกันไว้ให้ดีวางแผนการใช้ทองกันไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะรออยู่แล้วก็หลายคนอยากจะตามล่าสำหรับแพ็คนี้ก็ถ้าเปิดฟรีหนึ่งครั้งหรือใครเปิดร้อยทองก็ขอให้ได้สมใจหวังก็ขอแค่อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการยืนยันอะไรยังไงติดตามกันไว้เดี๋ยวมีการยืนยันอย่างแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวรอนะครับว่าจะมีการแนวทางการอัพอะไรยังไงก็ภายในช่องเลยนะติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ